ตุล พิจิก มังกร เมถุน เมษ กันย์ รู้ตัวหรือเปล่าว่าช่วงนี้ทำไมเรามีอาการคลื่นไส้จะอ้วก ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่มีความเสี่ยงเรื่องท้อง หรือเป็นเพศอื่นๆอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่ชาวราศีเหล่านี้เจอครับ คุณกำลังมีปัญหาสุขภาพอย่างหนึ่ง เนื่องจากภาวะความกดดันสูงจากเพื่อนที่ทำงาน ไม่ใช่งาน แต่มันคือความสัมพันธ์ในที่ทำงานที่ตัวเราไม่สามารถพูดออกมาได้ ความเครียดตรงนี้มันสูงจนบางคนเป็นไมเกรน ก็คือที่เส้นเลือดสมองมันขยายใหญ่ตุบไปกดเบียดสมองจนมีอาการปวด ทำอะไรไม่ได้ แต่บางคนอาการยังไม่ถึงขนาดนั้น มันคือจุดเริ่มต้นของตัวเราที่มีความเครียด อึดอัด ลำบากใจ เวลาเขาสั่งงานอะไรมาไม่ได้อยู่ใน job description บางทีไม่ใช่หน้าที่ของเราด้วยซ้ำไป แต่เขาขอว่าช่วยๆกันหน่อย ทำงานด้วยองค์กรที่เหมือนพี่เหมือนน้อง มีน้ำใจหน่อยสิ ทำแทนเพื่อนไม่ได้หรอ คำพูดเหล่านี้มันทำให้เราเครียด เพราะเรามีคำพูดที่อยากตอบโต้อธิบายกลับไปถึงความไม่เหมาะสม ถึงสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น ถึงสภาวะที่ฉันไม่ควรถูกเอาเปรียบเลยในตอนนี้ แต่คำพูดนั้นมันไม่สามารถออกไปได้ เพราะความกลัวที่รู้สึกว่าถ้าเกิดพูดอะไรตรงๆออกไป มันจะส่อให้เกิดปัญหาความกดดัน ความลำบากใจ หรือการสร้างกลุ่มสร้างม็อบในองค์กรเพื่อบูลลี่เรา องค์กรเราเป็นแบบนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้เรื่องนี้ครับ ถ้าตัวเรายังอยากไปต่ออย่างน้อยต้องมีเงินรายเดือน ยังไม่ได้มีเงินพร้อมที่จะถอยออกมาไปหางานที่ชอบไปใช้ชีวิตแบบมีอิสระหรือรีแลกซ์ได้อะพลังงานของพระราชาถือไม้ บอกให้ราศีเหล่านี้ทำเรื่องหนึ่งแล้วผลลัพธ์จะดีมาก ไม่รู้ตัวเราอยากทำไหมนะ แต่พระราชาหมายถึงผู้ที่มีความยุติธรรม และมองผลลัพธ์องค์กรเป็นประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมองค์กรที่ทำให้เด็กใหม่ใช้ชีวิตลำบาก เจ้าพ่อเจ้าแม่แม่งอยู่ได้ แต่คนเข้ามาใหม่แม่งออกกันเป็นระนาว องค์กรเสียหายนะครับ เราที่อยากให้องค์กรดีขึ้น จึงต้องเก็บหลักฐาน การพูด การสั่งงาน รบกวนพี่ไม่พูดสั่งงานตรงนี้นะ หนูกำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวมันผิดพลาด เดี๋ยว error รบกวนส่งข้อมูลที่พี่จะสั่งงานหนู ไว้เป็นลายลักษณ์อักษรทีครับ ทีค่ะ ว่าไป มี job นู้น job นี้ รบกวนส่ง รบกวนส่ง และเก็บข้อมูลเหล่านี้ทั้งหมด เอาไปใช้อะไรที่จะเพื่อให้องค์กรปรับปรุงระบบ ปรับปรุงวัฒนธรรมได้ แน่นอนครับ อัศวินถือไม้และควบม้าออกไปได้หลักฐานครบแล้วอ่ะก็เอาไปรายงานผู้ที่มีสิทธิ์มีอำนาจเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์องค์กร ตัวเราถ้ามีหลักฐานสามารถพูดคุยกับหัวหน้า manager ซี อี โอ ในองค์กรได้แถมยังเป็นใบเบิกทางให้ตัวเราอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีที่อาจารย์กำลังบอกอยู่บอกว่ามันเป็นจังหวะที่ดีถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกคลื่นไส้จะอาเจียนเป็นไมเกรนจากความเครียดเพราะวัฒนธรรมองค์กรนี่เป็นโอกาสที่เขาพยายามสื่อสารเทพพยายามบอกแล้วว่า หัวหน้าตำแหน่ง ต่างๆของเองกำลังจะว่างเพราะเองกำลังจะขึ้นไปเสียบ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเริ่มเก็บหลักฐานก่อนกลางเดือนนี้สามารถขึ้นไปคุยส่วนตัวกับผู้ที่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์องค์กร แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้วบรรยากาศตำแหน่งเงินเดือน รวมถึงการรับเด็กใหม่ๆเข้ามา วัฒนธรรมจะเปลี่ยนเพราะเราเป็นคนที่มองเห็นปัญหาเราไม่ได้มองข้าม ยอมรับปัญหาแล้วชนแล้วแก้ไขนี่แหละครับนิสัยผู้นำที่เราควรขึ้นตำแหน่งนะก็เป็นกำลังใจให้อันนี้เป็นแค่เทคนิคคร่าวๆถ้าเกิดเราอยากดูดวงส่วนตัวเอาเทคนิคเอาคำพูดเอาวิธีการเก็บหลักฐานที่มันแยบยลกว่านี้อาจารย์เป็นพยาบาลมีจิตวิทยาและสามารถให้ในสิ่งที่ตัวเราต้องการได้ทุกอย่างจองคิวดูดวงได้ทางนี้หรือจะลองไปใช้แค่วิธีนี้ก็ตามใจนะ